สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่มืออาชีพครับ รายการที่จะช่วยให้คุณพบเจอกับมืออาชีพตัวจริง ได้ในทุกๆ สาขาอาชีพที่คุณต้องการ สำหรับอาชีพในวันนี้ที่จะพาไปทำความรู้จักแบบมืออาชีพนะครับนั่นคืออาชีพผู้ประกอบอาหารฮาลาลนั่นเอง หลายคนอาจจะไม่คุ้นหูนะครับ อาหารฮาลาลหน้าตาเป็นแบบไหน อาหารฮาลาลทำไมต้องเป็นมืออาชีพด้วย แล้วใครที่บริโภคอาหารฮาลาลบ้าง ผมจะบอกเลยครับอาหารฮาลาลนี่เรื่องใหญ่และตลาดใหญ่ด้วยนะครับ ไปทำความรู้จักกับมืออาชีพด้านนี้กันครับ
อาหารฮาลาลนะฮะก็คือเป็นอาหารสำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลามอาหารฮาลาลเนี่ยจะมีขั้นตอนในการทำในรูปแบบของเขาซึ่งในครัวหรือคนที่ปรุงจะต้องทำเฉพาะอาหารฮาลาลเท่านั้นจะไปทำกับอาหารอื่นไม่ได้ที่สำคัญที่สุดก็คือจะไม่มีเนื้อหมูแล้วก็แอลกอฮอล์เข้ามาในอาหารถ้าจะดูอาหารว่าอันนี้คืออาหารฮาลาลหรือเปล่า เราดูไม่รู้หรอกครับดังนั้นสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพจึงได้จัดการอบรมแล้วก็ทดสอบสำหรับผู้ที่ประกอบอาหารฮาลาลขึ้นมาผู้ที่เป็นเชฟหรือผู้ที่ประกอบอาหารในร้านอาหารฮาลาลนั้นถ้ามีใบ cer อันนี้ด้วยก็จะเกิดความมั่นใจนะฮะให้กับผู้ที่มารับประทานเป็นอย่างดีสำหรับใบประกาศของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนั้นไม่ใช่ว่าคุณจะได้รับง่ายๆนะครับคุณจะต้องมีความรู้โดยเฉพาะอาหารฮาลาลคุณต้องมีองค์ความรู้ในเรื่องขั้นตอนในการเตรียมวัตถุดิบของอาหารฮาลาลเป็นอย่างไรฉะนั้นถ้าท่านเห็นตาสัญลักษณ์ของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพอันนี้นะครับขอให้ท่านมั่นใจเลยว่าท่านได้พบกับเชฟมืออาชีพตัวจริงครับ
สำหรับผู้ประกอบอาหารฮาลาลนั้นถือว่าเป็นอีกฟันเฟืองหนึ่งที่สำคัญสำหรับวงการอุตสาหกรรมของประเทศไทย ดูเหมือนเป็นความหวังของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ ที่พี่น้องชาวมุสลิมอีกจำนวนมากที่จะใช้ความเด่นของอาหารไทยนั้น และเพิ่มเติมถึงความเชื่อมั่นของพี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลก ที่จะมาบริโภคอาหารไทยที่ทำขึ้นอย่างถูกหลักศาสนา ก็คือการประกอบอาหารฮาลาลนะครับ ที่มาตรฐานได้จัดทำขึ้นโดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ก็จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลก
และสำหรับในเรื่องของอาหารฮาลาลก็สามารถรับรองได้เลยนะครับว่าถูกต้องตามหลักศาสนาของพี่น้องชาวมุสลิมอย่างแน่นอนนะครับ อร่อยสดสะอาดปลอดภัยและมีมาตรฐานที่ดีนั่นเอง และนี่คือรายการที่นี่มืออาชีพครับที่เราจะเจอกันทุกสัปดาห์กับความเป็นมืออาชีพในหลากหลายสาขาอาชีพนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ว่าไปตัดลุ้นต่อเลยครับลูกเตะมุม